สวัสดีครับเกมมาโตะมาแล้วนะครับ วันนี้เสียงอาจจะแบบไม่สบายนิดนึงเพราะว่าไม่สบายจริงๆนะครับว่า อาทิตย์ที่ผ่านมาลงคลิปช้าเพราะว่าไปต่างจังหวัดแล้วลืมลงคลิปไว้ล่วงหน้านะครับ ก็กลับมาลงอีกวันหนึ่งแทน นะวันนี้เราก็จะมาคุยเรื่องของฟรีฮาโลวีนนะความจริงก็น่าจะเห็นไปบ้างแล้วนะเพราะว่า ลืมอัดคลิปไว้ก่อนไปต่างจังหวัดนะครับก็ไปงานบูย่าบูย่ามาสนุกมากนะครับแล้วก็ล่าสุดไปที่ โคราชกับขอนแก่นมานะครับ เดี๋ยวดูอีกทีว่าจะมีโอกาสได้ไปจังหวัดไหนอีกหรือเปล่านะครับโอเค วันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็มาดูกันดีกว่าว่ากิจกรรมของฟรีเนี่ยมีอะไรบ้างนะ ความจริงกิจกรรมก็เริ่มแล้วแหละนะครับ ก็ <coughs> น่าจะมีเริ่มไปแล้วสามตัวสี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะสี่ตัวนะครับ ก็เวลาที่น้องอยากหาของฟรีเนี่ยก็สามารถมาดูได้ตรงแท็บกิจกรรมนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นกิจกรรมล่าผีริมน้ำนะครับ ก็ อันแรกเลยก็จะเป็นแบบกิจกรรมไฮไลท์นะว่ามีอะไรบ้าง อันที่สองก็เป็นปฏิทินว่า วันเด็ดๆที่เราแบบจะแจกของจะมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นเว็บไซต์นะที่ น่าจะเปิดพรุ่งนี้นะก็ กดเข้าไปเพื่อ จัดกลุ่มนะคล้ายๆกับกิจกรรมท่าปักธงเจ็ดวันนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้ก็คือเล่นแบบยาวๆนะครับ เป็นอาทิตย์ประมาณสิบวันนะครับ แล้วก็ที่หนึ่ง สอง สามไม่ได้ชุดนี้ไปนะครับ เป็น ชุดนักล่าขอบตาดำดูขอบตาจะดำๆก็คือเหมาะสำหรับคนที่แบบว่านั่งเล่นเกมไม่ได้นอนอะไรอย่างนี้นะครับ <coughs> แผนที่ล่าผีริมน้ำนะครับ ความจริงอันนี้ก็มาแล้วก็คือเข้าไปลองเล่นได้เลย ก็มีกระสือมีผีเปรตแล้วก็มีผีแม่นาคนะครับ ก็เป็นแบบที่ ทำมาเอาใจชาวไทยนะครับ ช่วงฮาโลวีนก็ โอเคโอเคอนาคตน่าจะมีแมปอะไรแบบ ที่สร้างเข้าไปเยอะแยะนะครับรอติดตามชม อันนี้นะครับ กิจกรรมก็คือเดินทาง ห้าพัน เมตรนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ก็ได้มอไซค์พ่อมดไป มอไซค์พ่อมด มอไซค์แม่มดนะ อะไรก็ว่าไปนี่ อันนี้นะครับ กิจกรรมเก็บโทเค็นแล้วก็แลกรางวัลนะครับ ตัวโทเค็นเนี่ยเริ่มให้เก็บแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เลย ไปจนถึงวันที่ หก เดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็เล่น ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ นาทีรับโทเค็นไปนะเวลาสามโทเค็น แล้วก็เอามาแลกได้นะครับ ก็แลกตามนี้ อันนี้ก็เป็นหน้านะครับ หน้าแม่มด ธีมตัวนี้จะเป็นธีมเทศกาล Day of the Dead ของทางเม็กซิโกนะครับ ใครที่ จำได้ก็น่าจะนึกออกกันนะครับ เพราะว่าเป็นเป็นเทศกาลสำคัญของทางเม็กซิโกเลยช่วงฮาโลวีน ก็เอามาแจกกัน เป็นเสื้อไปเป็นหมวก สมองสมองไปหมดละหัวหัวไม่ใช่หมวกนะ นะครับ รองเท้า กระโปรงนะครับ แล้วก็ตัวเสื้อ น่ารักดีนะครับ Day of the Dead ก็จะเป็นเทศกาลเกี่ยวกับผีๆอันนี้เป็นเพลงนะครับ Day of the Dead เทศกาลผีๆของทางฝั่งแบบเม็กซิโกเขาเหมือนฮาโลวีนนั่นแหละนะครับก็แต่ว่าเขาความต่างก็คือเขาจะใช้เป็นแบบ กะโหลกที่มีสีสันนะเป็นเทศกาลแห่งความตายแต่ว่ากะโหลกเขาจะมีสีสันแบบสดใสสดใสเลยนะครับมีเทศกาลจัดขึ้นจริงๆด้วยถ้าเกิดใครได้ไปเม็กซิโกช่วงนั้นก็อย่าลืมไปแวะดูได้นะครับแต่คนเยอะมากระวัง ต่อมา <coughs> โอ้เสียงไม่มี นี้ง่ายๆเลยนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามถึงวันที่หกก็เข้าเกมมาก็รับบัตรสร้างห้องไปสี่ชั่วโมงมาไปเล่นกับเพื่อน อันนี้เกมอ่าเข้าเกมล่าท้าผีนะครับก็ล็อกอินหนึ่งวันสามวันห้าวันเจ็ดวันก็ได้ของตามนี้นะครับของเด็กก็คือของห้าวัน สามวันก็จะได้เป็นตัวนี้นี่ร่มชูชีพ Day of the Dead นะครับอันนี้ก็ น่ารักดีเห็นไหม แล้วก็ อันนี้ เป็นเรียกว่าสกายบอร์ดใบตอง น่าจะมีในตัวเดี๋ยวขอเปิดให้ดูแป๊บ เดี๋ยวไหนว่า สมองสมองไปหมดแล้วเนี่ยสกายบอร์ดใบตองตองตอง เราตับเสียตะกี้สีม่วงนะนี่ ตอนเราลงมาก็จะขี่ใบตองมานะครับก็เข้ากับเทศกาลฮาโลวีนเข้ากับแบบ กิจกรรม map ฮาโลวีนเนี่ยไม่มาไม่น่าของเรา ส่วนตัว map ฮาโลวีนนะครับถ้าเกิดใครอยากเล่น <coughs> นี่อยู่นี่ ซี วี ซี ล่าผีริมน้ำ โหลด map ก่อน นะครับ แล้วก็ เข้าไป โอ้หาห้องไวมากนะครับ ก็จะ map ที่เขาเรียกว่า สร้างมาเอาใจคนไทยนะครับ ไอ้ตัว map อาจจะไม่ได้สวยเวิร์ดเลิศเลออะไรมากแต่ว่าพี่ว่าก็ เขาเรียกว่า เท่ดีนะครับเป็นแบบ map แรกที่สร้างไปเพื่อเอาใจคนไทยอนาคตก็ อาจจะมีอีกนะครับอาจจะมีวิธีการเล่นใหม่ๆมี map ใหม่ๆเข้าไปถ้าเกิดแบบว่ามีคนชอบเยอะ นะ เข้ามาจะเป็นโหมด สี่สี่ นะครับ มีศาลาทรงไทยอยู่ข้างหน้า นะครับ มีผีเปรตอยู่นู่น มีสายสิญจน์นี่มีอะไรโอ้เต็มไปหมดเลย ไป ไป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 ตลาดน้ำฟรีไฟร์นะครับ ไปไปไป อย่างนี้ก็จะมีน้ำน้ำจะแห้งๆหน่อย นะครับ โอ้ พบตัวเจอกระสือ กระสือ มีต้นไม้สามสีด้วย แม่นาคอยู่สุดๆตรงนู้นนะครับเห็นไหมเห็นไหมแม่นาคไหมยืนรอพี่มากที่ท่าน้ำแบบนี้เข้ามาอุ้ยมีเสียงอะไร แบบนี้เข้ามาคนก็อาจจะไม่ค่อยได้ยิงกันเท่าไหร่แล้ววิ่งหาวิ่งหาผีถ่ายรูปเล่นกันนะครับเป็นแบบที่ทำคอนเทนต์มากกว่า นี่จะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ก็คือมาเข้าเข้ามาทำคอนเทนต์ เนี่ย ทำคอนเทนต์อยู่นู่นนะครับไม่สนใจอู้จะตาย ไม่ค่อยได้เล่นในคอมอ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ในมือถืออย่างเดียวในคอมพันยากดเลยวะ โอ้ยตายเลย ยังหาแบบปุ่มพันยาไม่เจอตอนนี้นะครับ <laughs> ช่วงนี้เล่นแต่ในมือถือ เพื่อนสู้เขา นะเอาตัวบังให้ เออ ก็จะได้ยิงก็คือวงกำลังจะบีบมาสุดแล้วนะครับมัวแต่แบบไปเดินเล่นหาผีกันอยู่ สามารถสร้างได้ด้วยนะ สร้างได้นะ เพื่อแบบว่าอยากไป ใช่ไหม สร้างเล่นกับเพื่อนเพราะว่าแบบอยากถ่ายคลิปไม่ได้อยากมายิงกันอะไรเงี้ยก็ทำได้นะครับทำได้ ไปสร้างเล่นกันได้ นี่เดี๋ยวสัตยะนะครับ โดดลงมาจังหวะนี้ครับ ยิงเข้าไปอีกพยายามวิ่งจุกอยู่หันไปยิงเข้าหัวไปโซเนียเด้งขึ้นมาล็อกหลบล็อกหลบล็อกหลบและเรียบร้อย ให้ดูแค่นี้แหละนะก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายจ้า